อ๋อ ครับหลังจากไปเรียน บ่อหน้าตาดมาครับ เพิ่นก็ ลากปลาเดี๋ยวจะเฝ้าออกไปเจ้าเดียวเลย เพิ่นก็ลากปลาให้ครับ
สองยิงพ่อ
กิโลละ30 บาทครับเพิ่นว่าปลาแต่ละเม็ดเอาลงพร้อมกันมันใหญ่ครับ มันกินปลาน้อยเพิ่นก็เลยอยากกันนั่น เพิ่นก็เลยเฝ้าเอาลงมาครับคอยเอาลงเลยหำ พากันลงไปในน้ำเลิกๆเลยครับเฮาสิอัดให้เป็น บ่อปลาเจ็ดน้ำครับสวายกับบ่อึดครับ เอาลงย่างลงไป มึงบ่ต้องเงินนั่น ย่างลงไปเลิกๆไปปล่อยลง มึงง่อมเปียกไปเลย นั่น ปล่อยงัวมึงเลยหำ นั่นละเดี๋ยวมันก็ไปของมันเอง ปลาแข็งแรงดีครับ นี่ครับ ครับเฮามักปลาจีนนี่ครับปลาจีนไส้นี่หลายครับนี่ ครับนี่ปลาจีนครับปลานวลจันทร์ปลา สวายนี่ครับจับปลาสวายเพิ่นเบิ่งกันนะ นี่สวายตัวนั้นน่ะ มันกันใหญ่ซับนี่แหละครับนี่ เลี้ยงมากกันใหญ่ซับนี่ครับนี่ ใหญ่ซับนี่แต่ว่าปลาซุ่มนี่ปลา เจ็ดก็ใหญ่ยากจังหน่อยอ่ะ
ไป
เอาเชงนั่น
ไป
นะ
เอาสิอัดลงไปเรื่อยๆครับ บอกว่าหามซอยมัน
เอา
มึงเห็นมันเฮ็ดจังซั่นมันก็ซ้ำของกูหมดทั้งตัว
มันไปกวนหมูเนาะ
เอาไป
คือกันแล้วอย่างนี้ก็มึง เอาคอยเฮ็ดคอยเฮ็ดปลากระโห้ครับปลากระโห้ก็มา
ขึ้นมาลาขึ้นมาหามทางซอยกัน
ปลากระโห้ก็ตัวใหญ่ยีสกก็ใส่งามครับ เพิ่น
มาตั้งไว้
ต้องการครับเพิ่นต้องการ
หามซอยกันหามซอยกัน
เอาเงินครับ ปลากะ ตัวน้อยครับมันก็ได้หลายตัวครับพี่น้องถ้ามาซิดได้ตัวน้อยก็ปล่อยได้เด้อครับไว้ตะเล่นเกมต่อไปครับ นี่ครับ นี่
มันยังอยู่หนองเขาจะ
แมตต่อไปครับผมเอามาไงอยู่บ่อผมนะครับนี่ครับแมต ต่อไปเป็น13,000หัววันที่1 มีนาครับ อย่าลืมครับ มือนี้ครับหลังจากไปเรียนปุ่นครับทั้ง อำเภอผาขาวครับ บ่อหน้าตาดครับบ่อหน้าตาดปุ่นโอ้ย
มาลูกปะหามทาง
บ่อหน้าตาดมาครับ อาทิตย์หน้าครับวันเสาร์นี่ครับวันเสาร์เปิดซิงครับของอาจารย์สำราญลาภูมิครับ บ่อน้ำพองครับบ่อน้ำฟอง บ่อน้ำพอง สำราญน้ำพองครับ ครับอ่ะ
เอ๊ะจะเปลี่ยนไหมไปปิ้งกับปัง
โอ้ปลา ครับ นั่นแต่ละเม็ดนะครับมันกินปลาน้อยเพิ่น
มีมันอยากให้ปิ้ง
ครับ เอาปลาตะเพียนก็เอาออกไว้ตะปิ้งกินก็ได้บ่ได้ยากเลยล่ะ
โอ้โอ้โอ้คุณหนู
นี่โอ้ปลาจีนหาวดีครับ ผลระยะใกล้ๆบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง ปุ่นครับปลาตะเพียนมีแต่แม่ใหญ่ๆครับ อ๋อ
ของดีเขาต้องกินก่อน ตัวเดียวมันเสียบ
ค่อยๆเฮ็ดครับมื้อนี้อากาศก็ครึ้มดีครับนี่สวายก็ ปรับปนมาคือกันครับสวายครับเฮาก็ให้เพิ่นเลี้ยงไว้ให้เอาอีกเคียงนึงเอาอีกวิ่งนึงเอาอีกวิ่งนึงนี่
เอาไป
เอาคอยปล่อยลง
ไป
มื้อนี้ขนอีกมัดมือครับ อันนี้เพียงเป็นเที่ยวแรกครับ สวายก็สิของดีเอาคอยเอาลงเลิกๆนะหำเด้อนี่สิสกหน่อย ให้มันไม่ใหญ่อยู่บ่อเฮาพี่ละ น้ำก็เริ่มคุ้นแล้วครับเฮาอัดป่าลงหลาย บ่สนขอให้หลายไว้ก่อนครับขอให้หลายไว้ก่อน นี่อ๋อ โอ้ ตะเพียนมันจะแม่ใหญ่ๆ ไปเฮ็ดสมปลาตะเพียน <laughs> นี่ แต่ละเม็ดนี่ มันใหญ่มันไปกินปลาน้อยเพิ่นก็เลย บ่มั่นใจเพิ่นเลยว่า ขอเอาออกซะก่อน ครับ เพิ่นสิลงปลาไว้ให้ไหมครับ ครับเฮารับประกันครับ เฮารับประกันไว้ ครับกิโลละ30 บาทครับกิโลละ30 บาทสิน้อยสิใหญ่เอาหมดครับ ครับเฮาสิอัดลงบ่อนี่แหละครับ มันหยอไอ้นี่ไหม มันหยอจับดึง มึงดึงแบบนั้น มันแหย่ปลากระต่ายตัว ผลครับสภาพบ่อครับ
โอ้สบายปะ
ครับ ครับมื้อนี้ครับมื้อนี้วันที่16ครับมื้อเลขออกครับ ครับ วันที่14เฮาก็ไปเรียนอยู่บ่อทรายงามมาครับ กินจังตังไม่เอา <laughs> ครับของอาจารย์พ่น ปลาตัวเดียวก็ได้รางวัลครับนี่ดวงไผดวงมันครับ ครับ บ่อทรายงามปลาจีนเข้าหลายครับ น้องหมูน้อยอัดปลาเมิดมือครับแต่ว่าบรรทุท้ายบ่ได้รางวัลครับเพราะว่าถือเตะหมดครับ ปุ่นครับจระเม็ดก็ มันกินปลาน้อยครับใหญ่เร็ว ปล่อยพร้อมกันนี่ครับนี่เพิ่นว่าปล่อยพร้อมกันจระเม็ดรู้สึกว่าที่โตใหญ่กว่าหมู่ครับ
ตัวนึงเปสะ
เออมัน
ครับ
วิ่ง
นี่สบายตัวนึงตัวน้อยหน่อย
อ๋อ มันก็มีทุกไส้ละเอานี่ครับปลาจีนซุ่มมื้อนี่ครับอีกที่5 ปี มุเจ้าคิดเบิ่งดูว่ามันสิม่วนปานใดครับ
กระโหครับกระโห นี่กระโห
นี่กระโห้กระโห้บ่ใหญ่ <laughs> กระโห้ก็ใหญ่ยากครับอ๋อปล่อยเอาไปลงเล็กๆครับ นี่ โอเคครับนี่ เอาสิฝนมดมือครับมื้อนี้อากาศครึ้มดีครับ อากาศครึ้มดี ไปฝุ่นครับทั้ง หนองบัวลำพูฝนก็ตกครับฝนตกตลอดเลยครับ เดี๋ยวลงให้พี่น้องเบิ้งครับ ส่วน ครับมันกินเบ็ดช่วงนี้ครับปลานิ่นกระติดมาน้ำไหลเลยครับปลานิ่นครับ ครับ
เอาปลาลงว่ามัน
ปลานิ่นนี่ติดมาน้ำไหลโอ้ยกระโห้กระโห้ครับนี่เห็นว่ากระโห้น้อย
โอ้อันนี้ง่ายอยู่หรอก
กระโห้ครับ ปลายิสก นี่ครับปลาจีนอ๋อ
โอ้ย
โอ้ปลานิ่นตัวนี้ไหม
เอาไปนึ่งเอาไปปิ้ง
ครับ
เดี๋ยว
ปลานิ่นเอาปลานิ่นออก ปลานิ่นตัวนี้ปิ้งได้นี่เอาออกไปปิ้ง
รุ่น
ไอ้ล่าม เอาไป ล่าม เร็ว ครับ ครับเฮาสิปล่อยไว้ครับปล่อยไว้หลายๆครับ เอาออกลุงปลานิ่นตัวนี้ลุง นี่ปลานิ่นตัวงามๆเอาออกไปจะปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
ปิ้งเดี๋ยวนี้แหละนี่
ปิ้งฮ้อนๆนี่ละเอาไปปิ้งพ่อไปปิ้งทาเล็กน้อย
มีอารมณ์นอน
นี่ครับมีแต่ปลาจีนใต้นี่แหละครับ ปลาจีนครับมื้อนี้วันที่16กุมภาพันธ์ครับครับวันที่16กุมภาพันธ์ครับโอ้ปลานิ่นตัวนี้เอาโชว์เบิ่งหน้าเนี่ย ปลานิ่นตัวนี้โชว์ สิปล่อยลงคือกันครับสิปล่อยลงคือกันนี่ สปิวมาเอาครับสปิวดาวรุ่งอุดรสิมาเอาครับปลานิ่นรุ่นนี้เยอะครับ อยู่บ่อก็หลายครับเอามาอัดลงไม่ก็เยอะครับ
ปลาไหนไงได้ไหม
มันมีปลาในใหญ่ตัวหนึ่งเด้
โอ้ตะเพียนไหม
โอ้ตะเพียนตัวนี้
เอาไว้
นี่ อ่ะ ปุ่นครับปลานิ่นครับปลาน้อยหลายครับปลาน้อยหลายนี่ตะเพียนตัวนี้โอ้
เพียงอ๋อ
บักล่ามมันคือหอดแมวมันเห็นปลาตะเพียนตัวใหญ่ มานี่ หักเงินเดือนมันยุ่น